ครับวันนี้ ผม กำลังเข้ามาที่โรงแรมเพนนินซูล่านะครับ โรงแรมห้าดาวนะครับ แบรนด์ระดับโลกนะครับ โรงแรมนี้ก็ พอดีพอดีผมเป็นสมาชิกที่นี่อยู่ ก็เลย จะมาใช้บริการสักหน่อยวันนี้นะครับว่า ว่าจะเข้าสปาแล้วก็หาอะไรแดกด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะแดกอะไรแล้วก็สปาที่นี่จะหรูแค่ไหนนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เพนนินซูล่าที่นี่ หม่อมถนัดแดกไม่ธรรมดานะครับวันนี้ <laughs> แดกห้าดาว เออ โอเค ก็เข้ามาอยู่ในสปาแล้วนะครับ ของโรงแรมเพนนินซูล่านะครับ ก็เข้ามาเนี่ยผมก็ไปอันดับแรกเลย ก็ไปติดต่อ information ของแผนกสปานะครับ เข้ามาเขาก็จะให้กุญแจล็อกเกอร์มา อ่า นะฮะ ล็อกเกอร์ก็นี่แหละฮะ ตามนี้เลย แบบนี้เลย ก็ของใครเบอร์อะไรก็ขายตามนั้นของผมได้เบอร์หนึ่งพอดี มีคนเดียว <laughs> แล้วก็ข้างในนะฮะ เดี๋ยวผมพามาเที่ยว ข้างในก็จะเป็นห้อง steam อ๋อไม่ใช่ นี่ห้องส้วม พูดผิด <laughs> ห้องส้วม ห้องส้วมนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ที่ล้างหน้าอะไรต่างๆนะครับ แต่ห้องนี้นี่ครับ มันมีห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำเนี่ย ก็โซนนี้จะเป็นที่นั่ง ที่นั่ง หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะทำกิจกรรมอะไรนั่งพักก่อนอาบน้ำแล้วก็นี่อาบน้ำ ฝักบัว นะครับ ก็ ตกแต่งด้วย เป็นห้องแบบ shower อ่ะ อืม นะฮะ แล้วก็ที่ ที่ดีสำหรับที่นี่เลยนะครับ พามาดู ออนเซ็นนะครับเขาจะมีออนเซ็นให้ด้วย ก็คือมีบ่อน้ำร้อน นะครับ นี่ นะ เป็น เป็นจากุชี่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นบ่อน้ำเย็นนะครับ ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยฮะ ก็ลงร้อนก่อนตามแบบฉบับญี่ปุ่นออนเซ็นนะ แล้วก็มาลงเย็นต่อนะครับ เอาให้ไข่แข็งกันไปเลย แล้วก็มีห้องซาวน่านะครับ ภายในห้องซาวน่าก็โอ้โหร้อนเลยเว้ย นี่นะครับ ห้องซาวน่าใหญ่ทีเดียว นี่ซาวน่า ก็จะมีนาฬิกา นาฬิกาทรายเอาไว้จับว่าเราอยู่กี่นาทีแล้ว สิบห้า นาทีอะไรเงี้ย ก็หมุนลงนะครับ นาฬิกาทราย ก็หมดทรายนี่ก็คือ สิบห้า นาที แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำเอาไว้ตักใส่ถ่านถ่านหินพวกนี้ เพื่อเพิ่มความร้อนอุณหภูมิความร้อนเข้าไป นะครับปึ๊บโอ้ร้อน ออกก่อนออกก่อนร้อนเดี๋ยวค่อยมาทีเดียวผมต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือห้อง steam ห้อง steam เนี่ยมันก็คือใช้ไอน้ำในการอบอบร่างกายอ่ะเมื่อกี้มันใช้ความร้อนอ่ะอันเนี้ยคือมีแต่ไอน้ำเนี่ยเห็นไหมโอ้ ควันเต็มเลยอ่ะเนี่ยคือห้อง steam นะฮะ steam กับซาวน่ามันแตกต่างกันนะครับซาวน่ามันก็จะออกแห้งๆหน่อย นะ steam มันก็จะใช้ไอน้ำใช้อุณหภูมิของน้ำในการอบตัวเราขับเหงื่อพวกพวกนี้ออกมาขับของเสียของอะไรพวกเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวลุยกัน เอาแล้วครับหลังจากที่อาบน้ำล้างตัวอะไรเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนชุดครับก็เขาจะมีชุดคลุมมาให้นะครับ นี่แบบนี้เลย นี่นะครับดูจากในกระจกนะอ่าแล้วเขาก็จะมีกางเกงในให้เราใส่นะเวลานวดเราก็จะต้องใส่กางเกงในเพื่อนวดแต่ผมอ่ะ ใส่ไม่ได้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะแก้ผ้านวด <laughs> คอยดูนะครับว่าผมจะแก้ผ้านวดได้หรือไม่ หมอนวดเขาจะยอมนวดให้ผมหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเราก็ไปที่ เคาน์เตอร์ reception ของสปาเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะรอเข้าห้องนวดนะครับอ่า อ่าระหว่างทางนะครับเขาก็จะมี ห้องฟิตเนสด้วยนะครับที่นี่สปา นี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นเทรนเนอร์เหรอ
อ๋อ เป็น instructor ที่นี่
อ๋อโอเคโอเค ก่อนที่เข้าห้องนวดเขาก็จะให้เรากรอก เอกสารบางอย่าง ความต้องการของเราว่า เราอยากนวดส่วนไหนเป็นพิเศษนวดหนักนวดเบานวดอะไรเงี้ยครับเขาก็จะถามก่อนเลยก็คือโดยใช้วิธีการกรอกข้อมูลนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลนี้ไปกับหมอนวดนะครับแล้วก็ เขาก็จะทำตามใบ ที่เรากรอกไปนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินไปที่ห้องสปานะครับซึ่งทางเดิน ไกลๆก็เรากำลังเข้าไปห้องสปาทรีทเมนต์นะครับแล้วก็เขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายนะครับด้วยเหตุผล ของโรงแรมไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาบอกความรู้สึกแล้วกันว่ารู้สึกยังไงถ้านวดกับที่นี่แล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ทำสปาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหบอกความรู้สึกนี้เลย โอ้ผมลืมบอกไปว่าที่นี่เนี่ยเป็นสปาอันดับสองของโลกนะครับสปาที่ดีที่สุดอันดับสองของโลกนะครับอันดับหนึ่งอยู่ที่อเมริกานะครับเบเวอรี่ฮิลล์นะครับแต่ที่นี่เนี่ยมันจะมีสิบสามสาขานะฮะ ก็ ทุกอย่างผ่านการดีไซน์มาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านวดแต่ละท่า วันนี้ผมทำทรีทเมนต์ก็คือมี body แล้วก็สปาหน้าแล้วก็ มาร์กหน้าด้วยแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ย ผมว่ามัน perfect อ่ะ มันดีมันดีมากอ่ะดีมากดีที่สุดเท่าที่ผมเคยไปสปาที่ไหนมานะ ตัวผมเองนี่ก็ชอบเข้าสปาอยู่แล้วแต่ว่าที่นี่นี่มันมาตรฐานเขาเยี่ยมเลยแม้กระทั่งที่นอนนะฮะที่นอนเนี่ยก็จะปรับได้ ท่านวดแต่ละท่าเนี่ยก็จะปรับพร้อมกับที่นอนด้วยเตียงเนี่ย เตียงก็สามารถปรับได้นวดเท้าก็จะปรับเตียงแบบนึงนวดหัวปรับเตียงแบบนึงแม้กระทั่งหมอนก็ดีไซน์มาเสร็จเรียบร้อยท่านวดอะไรต่างๆก็ ถูกดีไซน์มาเป็นแบบเฉพาะของที่นี่จริงๆนะครับผมว่ามันเนี่ยแล้วก็ พวกน้ำยาทรีทเมนต์ต่างๆเนี่ย นะฮะนี่ก็ใช้หมดเลยนะครับเพราะทุกอย่างมีขั้นตอนหมดและอีกอย่างที่สำคัญคือ เขามีความละเอียดมากมีความละเอียดในการทำงานมากพนักงานที่นี่แบบเนียบมากครับบอกเลยว่าเนียบมากแล้วก็ผมถือว่า สมมาตรฐานนะครับกับอันดับสองของโลกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง แสง เสียง กลิ่น ทุกอย่าง perfect นะครับมัน matching กันหมดเลยแล้วก็การนวดอะไรต่างๆเนี่ยน้ำหนักต่างๆความละเอียด การดูแลเอาใจใส่มัน perfect เออราคาวันนี้ผมทำ treatment body ตัวนะฮะแล้วก็ เอ่อหน้าสปาหน้าแล้วก็มาร์กหน้าด้วยเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบ นาทีนะครับก็ชั่วโมงครึ่งก็ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทบวกๆนะครับก็ ผมถือว่าสมราคานะเพราะว่าปกติสปาตาม ตามสถานที่แหล่งท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ย ก็ชั่วโมงปกติเขาแค่อโรมาธรรมดานวดน้ำมันธรรมดาก็พันสองแล้วที่ผมไปมาเนี่ยก็ก็แต่ที่เนี่ยมันได้มากกว่านั้นทั้งบรรยากาศทั้ง โอ้รูปแบบทุกอย่างเขาลงทุนสูงจริงแล้วก็ มัน มันสุดยอดครับสุดยอดสปาจริงต้องมาลงบ่อออนเซ็นนะครับที่นี่นะครับบ่อน้ำร้อนนี่ นะครับออนเซ็นอย่าลืมนะครับ ลงออนเซ็นทุกครั้งนะครับไม่ว่าที่ไหนต้องแก้ผ้าลงนะครับห้ามใส่เสื้อผ้าลงนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งสกปรกนะครับ ผมก็จะลงออนเซ็น ร้อน นะฮะผมชอบน้ำอุ่นนะฮะสบายมากเลยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยฮะไปญี่ปุ่นก็จะมีบ่อแบบนี้นะครับตามโรงแรมต่างๆนะครับเพื่อทำให้ร่างกายเราอุณหภูมิร่างกายเราปรับสภาพตาม น้ำและทำให้กล้ามเนื้อเรา ผ่อนคลายได้มากขึ้นนะครับที่นี่เขาก็จะมี หัวจากุชี่ให้ด้วยนะครับก็เป็นวารีบำบัด จากสปานะครับ เราก็มานั่งจิบกาแฟนะครับ เป็นชา เอ้ย ชานะครับ ผมไม่กินกาแฟลืมไป ก็จะเป็นชานี่ครับ กล้องมานี้นะครับ นี่ ชาอังกฤษนะครับที่นี่ เซตชาที่นี่นะครับ ก็จะมีสอง สองอัน สองถาดใหญ่ให้เลือกเลย แล้วก็มีชาให้นะครับ พวกขนมต่างๆนะครับ เป็นเซตของชาเขา ส่วน ส่วนใหญ่เป็นขนมไทยอ่ะ อืม อืม อร่อยว่ะ นี่นะครับ นี่อะไรก็ไม่รู้ อืม มันเป็นของคาว ข้างบนเป็นของหวาน นะ กล้องความทำนะ ข้างล่างเป็นของคาว ข้างล่างอีกอันก็เป็นขนม อันนี้ข้างบนก็เป็นขนมเหมือนกันนะครับ ไอติมป่ะเนี่ย อันนี้นะพี่ อืม อืม ช็อกโกแลตฮะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ข้างในมีไส้ด้วย อร่อยดี อื้อหือ คุ้มนะครับที่นี่ อืม <laughs> พอที่นี่ก็ อืม จืดหน่อย มีดีที่ขนม ขนมที่นี่เนี่ย ก็จะมีหลายแบบเลย เช่นอันนี้ นี่ก็จะมีเป็นคล้ายๆชีส ชีสเค้กอ่ะ แล้วก็มี เอ่อ ลูกเชอรี่ด้วย ขนมเขามีหลายอันมากเลยนะ เป็นคล้ายๆมูสส้มนะฮะ โอ้ ชุดใหญ่อลังการอย่างนี้ก็ พันกว่าบาทนะครับ ไม่ใช่ถูกนะ ชานะครับ พันกว่าบาท ข้าวตัง เออ เนี่ยจะมีส้มโอ มี มีปลาด้วยข้างในนะครับ นี่ข้าวตังโรงแรม โอ้ หกหมดชิบหาย ขนมปังกับแซลมอน นี่ก็ขนมปังทูน่า ตามด้วยถุงทอง ถุงทอง ชาชักนะครับ กูชักเอง <laughs> ไม่ต้องให้อาบังมาชัก ชาอังกฤษนะครับ มันไม่ต้องชัก ไม่ต้องชักมันก็อร่อยได้ อืม เพราะเอามาให้หนึ่งกา กับนมอีกจานหนึ่ง ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ อ้วน นี่กลัวอ้วนนะเนี่ย ที่กินเนี่ย ขนมปัง แล้วเขาก็จะมีครีมซอสมาให้ด้วยนะครับ นี่ครีมซอส ครีมซอสกับสับปะรดซอสนะครับ ซอสสับปะรด นี่ เต็มเต็ม อือหือ เขาบอกว่าที่โรงแรมนี่คนเยอะมากเลยนะ แต่ผมนั่งแดกคนเดียวอย่างเนี้ย คุณคิดว่าผมอายไหม ไม่อาย วันนี้ไม่ต้องกินข้าวนะครับ ซัดขนมเต็มๆขนาดนี้ ข้าวอาหารอย่างอื่นไม่ต้องแดกแล้ว เยอะจัด เมี่ยงคำ แต่แว่นมาดีกว่า อายคน เดี๋ยวมองไม่เห็น ไอ้แว่นก็มองไม่เห็น ไอ้ห่า อันนี้เป็นเหมือนคุกกี้อะ คุกกี้อะไรเนี่ย บางอย่าง เดี๋ยวนี้มันฟิวชั่นไปหมดแล้ว ไม่รู้อะไรเป็นอะไร บอกไม่ถูก แดกเลย เติมให้ตลอดเลยแหละ
เติมน้ำร้อนค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสร้อยค่ะ
สวยจัง
ขอบคุณค่ะ
อืม มีแฮมด้วย มีใบมิ้นท์ด้วยครับ ใบมิ้นท์ ฝรั่งก็เรียกมิ้นท์ บ้านเราเรียกสะระแหน่ กระแดะเรียกตามแบบไหนก็ตามใจเลยนะครับ น้องสร้อยมาน่ารักมาก อืม เหลือ ที่ดีที่สุดอะ ห้าดาวนี่ไม่ใช่แค่ โรงแรมจะหรูอย่างเดียวนะ มันต้องมีหลายอย่างผสมกัน ทั้งอาหารห้องพัก สถานที่อะไรต่างๆ เริ่มเทิม จัดให้ อืม อือหือ ตามด้วยชา เข้ากันเข้ากัน ชาไม่ต้องชักกูชักเอง <laughs> มีเพลงบรรเลงด้วยนะครับ นั่งที่นี่ก็จะมีคนเล่นเปียโนกับเล่น ดับเบิลเบสอะ ที่เขายืนดีดอะ ใหญ่ๆอะ เนี่ย บรรยากาศเขาก็หรูหราตามสไตล์ไฮโซ ก็อย่างเงี้ย ห้าดาว ขนมยอดฮิตตอนนี้นะครับ มาการอง มาการอง ของขนมฝรั่งเศสมาการอง ผมไม่ค่อยชอบแดกหรอกแม่ง ผมรู้สึกว่าแม่งหวาน หวานมากอ่ะ กินเพื่อคนดูเนี่ย อืมแม่งก็หวานเหมือนเดิม หาลาก ขนมอีกแล้วถาดบน อืม เปรี้ยวเว้ย เบื่อว่ะนั่งกินคนเดียว ก็ แฟนๆรายการนะครับมีใครอยาก มาร่วมแดกกับผมก็ ติดต่อมาได้นะครับ ที่ YouTube นะครับ แล้วเดี๋ยว บอกประวัติส่วนตัวมาอะไรมาแล้วก็อยู่กรุงเทพนะที่สำคัญหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ได้บอกมาเลยคุณอยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวผมไป ผมแดกทั่วประเทศอยู่แล้ว แล้วไปนั่งแดกกัน อร่อยคืออร่อยไม่อร่อยคือด่านะครับ ร้านไหนไม่ต้องมาเชิญผมไม่กินนะผมไม่ไป ผมจะไปตามที่ผม อยากไปนะครับผมไม่ได้รับจ้างรีวิว ไม่ได้มาอวยร้านอะไรกันให้แบบ เห็นกันอวยอวยกันแม่งกูไปแม่งหมาไม่แดกสักร้านอ่ะไอ้ที่อวยอวยอ่ะ อืมกินเยอะนะเนี่ย ก็ขนมที่นี่เนี่ย ถามว่าอร่อยไหมก็บ้านๆอ่ะ ธรรมดาสำหรับผมนะ แต่ที่เขามีดีก็คือหนึ่งมีบรรยากาศ มีที่นั่งดีอ่ะ แล้วก็มีดนตรีให้ฟัง แล้วก็จัดเซตได้อลังการมากอ้าวอันนี้ขนมกล้วยนะไม่ใช่สอดไส้นะเนี่ย ขนมกล้วย แต่ดูว่ามีแต่ผู้ดีนะในเนี้ย มีผมเป็นผู้ร้ายอยู่คนเดียว <laughs> อืม สอดไส้ใช้ได้หมดแล้วครับ อิ่ม กลับบ้านนอน อย่าลืมกดติดตามนะครับ My friend เพลงพอนะ แม่บรรยากาศนั่งกินขนมจิบชาอังกฤษ พร้อมเพลง บรรเลงเพราะๆแม่งคลาสสิก อือหือ เพลงเพราะนะ มีแค่เปียโนกับ ดับเบิลเบสอ่ะ เขาก็บรรเลงเป็นเพลงได้ละแต่เปียโนตัวเดียวเขาก็บรรเลงได้แล้วนะ เพลงบรรเลงนี่หว่าไม่ใช่เพลงร้อง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับคุณเติ้ล
กลับบ้านนะครับ จบภารกิจแล้ววันนี้ก็ ชิมอาหารจากสปา ที่นี่นะครับ happy ดิ อ่าประตูไม่เปิด คนขับรถไม่ยอมให้ให้ขึ้นรถนะครับ <laughs> ไปน้องครับไป